สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่เกม Line Rangers Season 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอาละ วันนี้เราก็ได้รับ หีบนะครับ <laughs> หีบสมบัติอีกแล้วนะครับผม ก็หลาย ๆ ครั้งที่เปิดมาอยากจะบอกว่ากูเปิดได้แต่เงินนะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับผมนะเงินอีกป่ะ ไม่เคยได้ของดีกับเขาเลยนะครับเนี่ยเงินมาติด ๆ กัน 3-4 วันแล้วนะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะให้มาวันละ2ครั้งนะครับเที่ยงคืนครั้งหนึ่งแล้วก็เนี่ย นี่ก็ตอน5 โมงนะครับ ก็ได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับผมไม่แน่ใจนะ ว่าคนอื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เรามาทำอะไรกันดี ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ไป raid กันแล้วกัน ยังไม่ได้ raid เลยนะ วันนี้ raid ไปครั้งเดียวเองนะครับผม raid ให้หมดเลยเหลืออีก2ครั้ง raid ไปก่อน มีไหนบ้าง <laughs> มีที่เดียวนะครับ เอาละไปเราไปดูกัน เยสเพื่อนเยอะมากเลยนะครับผม ไปดู ไปกันเลย แม่งโหดปะเนี่ย โหดปะเนี่ย อย่าโหดกูนะ ยันไว้ลูก ยันไว้ อย่าให้มันเข้ามา มันยังไงมันก็เข้ามาอยู่ดีนะครับผม ตอนหลังเริ่มรู้แล้วนะว่ายังไงมันก็เข้ามาอยู่ดีนะ แต่ถึงจะเอาตัวกองหน้าไปชนเอาไว้อะยังไงมันก็ บอสมันก็ขยับขยับขยับเข้ามาอยู่ดีนะครับผม <laughs> เฮ็ดจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยร้องเพลงเนี่ยฮะ ไม่นะ คราวนี้ เราก็เริ่มจะตายห่ากันหมดแล้วนะครับโอเค แล้วก็มาสะสมกองหลังกันใหม่ จริงๆแล้วอ่ะเอาตัวชนมาตัวเดียวก็ได้นะหรือไม่ต้องเอามาเลยก็ได้นะครับตัวชนของเพื่อนอ่ะมี เราก็ใช้ตัวชนของเพื่อนนั่นแหละชนไปส่วนเราก็ยิงตัวยิงกองหลังไปนะครับ อมตะโอ้โหโลไม่ทันเลย ทำไมมันช่างทุเรศทุรังขนาดนี้ ทำไมมันช่างทุเรศแค่นี้ทุเรศขนาดนี้เนี่ย อ่ะนี่นะครับก็ได้ของมา ได้ของดีทั้งนั้น2ดาวนะครับผม นั่น1ดาวด้วยเป็นไง เอาล่ะก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน อ่ะ เลทให้หมดไปเลย นะครับ เลเวล5ซะด้วย ปะเราเปิดเลย เอาหมดแล้วนี่หมดแล้วก็หมดนะครับผม <laughs> จำไม่ได้เว้ย หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในสถานะที่จะไป ปั๊ม สู้แล้วนะครับผมอดทนก่อนรอก่อนนะครับ ตีครบ3ครั้งก็ได้นี้นะครับผม เอาละเดี๋ยวเราจะไป PVP กันนะครับ ดูซิว่า PVP ตอนนี้มันโหดแค่ไหน มาโอ้ยจะล่วงแล้วเว้ย ปะ ไหนดูบันทึกนะครับ ก็ ตอนที่หยุดเล่นไปนี่ก็แพ้ติดติดติด ติดกันเลยนะ ไปอุ้ยเย็ดเป็ด1,800เลยเหรอ มาลองดู ไม่ตายแล้วนะ แพ้กับแพ้เนาะไม่เป็นไรหรอก ผู้พิทักษ์เอาอะไรไปดี เอาอะไรไปเล่นดี ไอ้ไหนวะตัวไหนวะที่มันทำให้ตัวเราเป็นอมตะ <laughs> จำไม่ได้นะครับผม ได้เนื่องจากได้มารัวเกินนะครับ ตัวไหนว่าอมตะ ตัวไหนวะ ไม่ใช่โซน่าแน่ๆไม่ใช่แน่ๆวิลสันก็ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นไอ้ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าวะ ช่างหำแม่งเหรอครับผมไปคอนดอร์นี่แหละไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> เอาปิโก้แล้วกันนะครับผม ไปลุย ตายแน่เลยกู เจอแต้มตั้ง1,800ไป เนี่ยมันชอบมืดแต่มึงจะมืดทำไมเนี่ยตอนผู้พิทักษ์ออกมาเนี่ยฮะ ถามหน่อยซิมึงจะมืดทำไม เดี๋ยวแม่งฟีดกูแน่เลย ตายห่าอย่างนั้นละมึง อุ๊ยอุ๊ยโล่เหรอ เฮ้ยโหลืมไปว่าเราใช้มันตายอยู่ แย่เลยแย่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  แม่งเอ้ยพลาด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 อย่างร้ายแรงนะครับผม นี่แน่ เอานี่ไป เอานี่ไปแดก เย่ เย่ได้ถึง41แต้มนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเราดวงดีนะครับ เราได้ผู้พิทักษ์มาช่วยนะครับผม ช่วยยังไงกูยังมองไม่เห็นแม่งเลยนะครับผม ไปต่อ5รอบนะครับ ต้องมีสักแพ้สักรอบนะสงสัย <laughs> โอ้โหแม่งไก่สัตว์ไก่ ต้องยอมนะครับ เดี๋ยวมันจะฟีดเราแล้วมันก็ ยิงไอ้นี่ใช่ไหม นี่ไงกูว่าแล้ว ว่าแล้ว โอ้เย่ ไม่ทันนะครับ พัดมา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  ตายหายนั่นแหละเฮ้ยโหยนี่มันรอดมาได้ไงวะ ไอ้บ่าวนักสืบ โอเคโอเค ไป เมื่อกี้กำลังจะล่วงหลีด ล่วงทะลุลงมาแล้วนะครับ เราเอาให้อยู่ในหลีกนี้ไว้ก่อน ช่วง2-3วันนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับ หยุดเล่นไปตั้งเยอะนะ PVP นะครับ โชคดีที่ไม่ล่วงลงมานะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ เอือ โอ้โห มึงอะไรนักหนา สังเกตว่าผมจะไม่ใช้เฮลไฟแบบสวนนะครับ ก็จะรอพัดให้มันไปอยู่ที่ฐานนะ แล้วก็ค่อยเฮลไฟทีเดียวเราจะได้กวาดมันทั้งกลุ่มนะครับ แบบนี้นะครับผม กว่าทีเดียวหายเรียบ แต่ก็ต้องกะจังหวะดีๆนะ ถ้าเกิดเขาโล่นางฟ้าอยู่ หรือว่าเขาอมตะ สวนกลับมานี่ก็ <laughs> อาจจะ ชิบหายไวโปกได้นะครับ เฮลไฟเราก็ ไปติดอมตะมันพอดีเราซวยนะครับผม เอ้ย19 แต้มเลยวะ ไอ้บักหามเอ้ย มาต่อ เจอคนไทยนะครับ เขาเป็นใครเนาะว่าติดลิขสิทธิ์ตึมอ่ะ <laughs> ไม่ติดหรอกมั้งเนาะ ร้องเพี้ยนซะขนาดนี้ อึ๊บ การปล่อย ranger ของผมก็จะเป็น step นะครับ step แบบ แน่นอนแน่นอนนะว่าจะปล่อยตัวไหนก่อนตัวไหนหลังนะครับ จนถึงตอนท้ายนู่นแหละ ถึงจะเริ่มไม่เป็น step จะเริ่มมั่วนะครับ ถึงขั้นเงียบกันเลยทีเดียวใช้สมาธินะครับ เอ้ย อะไรวะ ยิงเล่นคะแนนยิ่งน้อยเว้ย แล้วมึงคัดใครมาให้เล่นด้วยเนี่ย คัดคะแนนต่ำกว่ามาเนาะ ปะ บางทีก็แพ้ได้นะครับ คะแนนต่ำกว่า <laughs> อาจจะเก่งกว่านะครับ จังหวะไม่ดีแล้วก็ เน่านะครับผม ดูเลยมังกรเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ย แม่งหลบไอ้นี่ได้ <coughs> อึ๊บ โอ้อึ๊บ นี่แน่โดนไปทั้งฝูงเลย Yeah 12 แต้มนะครับผมหมดนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในลีกทอง2นะครับ นะครับ ก็ถามว่าเล่นแล้วแพ้ไม่แพ้นะครับผมก็มีแพ้ ไหนวะอันไหนหน้าที่เราแพ้ ดูยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวดู อันไหนวะที่เราเล่นแล้วแพ้นะครับอยู่ตรงไหนอะ อันไหนวะ เราต้องเป็นลูกศรยิงไปด้านขวานะครับผม ไหนวะ เฮ้ยมันนานมากขนาดนั้นแล้วเหรอที่เราไม่ได้แพ้ นะครับก็มันหลุดไปแล้วนะครับผมไม่เป็นไรช่างมันนะ ก็ตอนนี้ ของที่เราใส่ก็คือ ตัวก็ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่เน้นที่ กองหน้านะครับผม ตอนนี้กำลังทดลองนะครับอีก ID นึงเนี่ยบาร์นักสืบผม จะเน้นพวก การหลบหลีกนะครับ แต่ ID นี้เนี่ยจะพยายามเน้นไปที่ การติด skill นะครับกับการโจมตีแล้วก็การป้องกัน นะครับ การป้องกันอะทั้งคู่แหละอีก ID นึงจะเป็นอย่างนี้ อีก ID นึงจะเน้น ไอ้นี่ไปทางนี้นี่ อันนี้นะครับหลบ skill นะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็อัตราการหลบหลีกแต่อัพไม่หมดนะครับก็เดี๋ยวพิสูจน์กันว่าอันไหนจะ work กันนะจะเพิ่มความหลบหลีกก็ดีนะครับบางทีมันก็รอดหมดเลยมันก็ตีวืดตีวืดนะครับศัตรูก็ตีวืดส่วนไฟหงอีก ID นึงก็จะเน้นไปที่เนี่ยครับพลังชีวิตพลังเวทป้องกัน แล้วก็ของยังไม่มีนะครับก็เน้นไปที่หลบหลีกเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ ID นี้ก็จะ เน้นไปที่ไหนวะ ปึ๊บ หลบหลีกเหมือนกันนะครับ หลีกไม่ให้หมดหลบให้หมดนะครับ นั่นแหละก็นอกนั้น ส่วนพวกกองหลังเนี่ยก็ยังจะธรรมดาอยู่นะยังไม่อัพเลยนะครับของนะครับเน้นไปที่กองหน้าก่อนตัวชนนะครับถ้าตัวชนเราอยู่รอดได้กองหลังเราก็มีสิทธิ์รอดนะครับ เอาล่ะก็เป็นความคิด ง่ายๆนะครับ ก็ลองไปใช้ดูกันได้นะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาให้หายคิดถึงกันนะครับคิดถึงหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม